แล้ววัยรุ่นวันนี้ผมไม่ขออะไรเยอะ ผมยังไม่ขอวัยรุ่นให้อ่านกุรอาน ผมไม่ขอวัยรุ่นให้ซิกรุลลอฮ์ ไม่ขอวัยรุ่นให้ถือศีลอดสุนัต ขอวัยรุ่นอย่างเดียววันนี้ขอให้ละหมาดให้ครบห้าเวลา ทำได้ไหม จะเมาจะเล่นยาเสพติดขอละหมาดให้ครบห้าเวลา ผมเชื่ออย่างเดียวว่าอัลลอฮ์พูดไม่โกหก อินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร การละหมาดแท้จริงการละหมาดมันจะยับยั้ง ความชั่วและความลามกและความชั่วช้าได้ ละหมาดคือแม่ของอิบาดัต เมา ยังเลิกไม่ได้เอาละเข้าใจ ขอ อย่าลืมทิ้งละหมาดอย่าลืมละหมาดเข้ามัสยิดให้ได้วัยรุ่นมามัสยิดผมเชื่อพี่น้องวันหนึ่งมันก็เป็นคนดีเพราะลึกๆเราเป็นคนดีพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ เชคอุรอยฟีอาริฟีนะครับพี่น้องครั้งหนึ่ง จะบอกว่าฟิตรอคนเป็นคนดี ขึ้นเครื่องบินพี่น้องเชคอาริฟีเนี่ย แกเป็นดาอีนะ ขึ้นเครื่องบิน เจอนักท่องเที่ยวสาว รู้สึกจะเป็นชาวลอนดอน ฝรั่งแต่งตัวเป็นยังไง ไม่ต้องถาม รู้กัน ฝรั่งสาวแต่งตัวเป็นยังไง รู้กัน ขึ้นเครื่องไปเนาะ เชคอาริฟีนี่อาหรับใส่โต๊ะ ถึงเวลาละหมาด ละหมาดบนเครื่อง ละหมาดพี่น้องละหมาดเสร็จ หันดูสาวลอนดอนสาวฝรั่งคนนี้พี่น้องที่รักที่มีเกียรติ แกลุกขึ้นเปิดไอ้ไอ้ ชั้นเนี่ย คลึกคลักคลึกคลักหยิบออกมาตะละกง ฝรั่งหยิบตะละกง คลุมละหมาด ดูพี่น้อง เห็นละหมาด พอละหมาดเสร็จอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ถอดตะละกงพับพับพับ เก็บเข้าที่เดิม ถ้าเราเห็น เป็นยังไง นินทาอย่างเรานะพี่น้องพอพูดอังกฤษไม่ได้ เชคอาริฟีคุณสมบัติดาอีพี่น้องที่รัก คุณสมบัติการทำงานดาวะ เห็นผู้หญิงทำแบบนี้เขาบอก คุณนี่อยู่ อัลฮัมดุลิลละมาชาอัลลอฮ์คุณนี่ ดีมากๆเลย ถ้าคุณเพิ่มอีกนิดเดียวคุณจะเป็นมุสลิมะที่สมบูรณ์มากๆมีกำลังใจไหม คนน่ะมี สิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องในชีวิต เขาเลวเก้าเขามีดีหนึ่ง เราอย่าไปอัดที่เก้าสิพี่น้อง คุยอันที่หนึ่งให้เขามีกำลังใจเพื่อจะเพิ่มเก้าให้เต็มสิบ ของเราวันนี้ลองเป็นเราสิครับพี่น้องคุมอย่างนั้นทำอย่างนั้น บางทีแบบ ทำได้ยังไงแบบนั้น ทำไมไม่อย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้สุดท้ายเผลอมันจะทิ้งละหมาดได้ซ้ำ นี่เป็นบรรทัดฐานหนึ่งบอกว่าคนมนุษย์ทั้งหมดอยากเป็นคนดี อย่าลืมพี่น้องให้โอกาสเขาในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่าลืมพี่น้อง อัลลอฮ์ให้โอกาสพวกเรามาแล้ว กว่าผมจะมาละหมาดได้กว่าพี่น้องจะละหมาดได้กว่าท่านจะใส่ฮิญาบได้เดฟขาดมาแล้วกี่ตัวครับ บางคนเจาะหูมาแล้วกี่รู ผู้ชายบางคนทิ้งมัสยิดมากี่ปี วันนี้ละหมาดได้ถ้าอัลลอฮ์มาให้โอกาสท่าน อะไรจะเกิดขึ้น อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้ายังให้โอกาสเราทำไมเราไม่ให้โอกาสมนุษย์ด้วยกัน ขอคำแนะนำนะครับในการเข้าใกล้ใกล้ชิดนะอัลลอฮ์ในขณะละหมาด เพราะบางครั้งรู้สึกว่ากำลังละหมาดแต่รู้สึกไม่เชื่อมต่อกับอัลลอฮ์เลยนะ ใช้ศัพท์เชื่อมต่อด้วยนะ connect ก็ได้ connect ใช่ไหม นะคืออย่างนี้พี่น้องไอ้คำว่าไม่เชื่อมต่อนะอันนี้ภาษาวัยรุ่นนะถ้าพูดง่ายๆละหมาดไม่คุชัวเลย นะก็คือละหมาดนั่นแหละปากอ่านแต่ใจไปที่อื่นเรียบร้อยแล้วไม่ใช่เฉพาะนักศึกษานะ ผู้ใหญ่ก็เป็น ฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับวิธีทำยังไงอันนี้มันเกี่ยวข้องหนึ่งกับมัสยิดที่เราทำเยอะด้วย นะ ยิ่งเรามีมัสยิดมากเท่าใด สมาธิในละหมาดจะหมดมากเท่านั้น ดังนั้นวิธีแก้มีหลายวิธีนะครับหนึ่งในนั้น มุอาซบินญะบัลท่านมุอาซรอฎิยัลลอฮุอันฮุเคยเตือนลูกชายของท่านว่า นะ อิซาศ็อลลัยเวลาเวลา เวลาที่ลูกจะละหมาดนะลูก ฟะศ็อลลิศอลาตัลมุวัดดิ จงละหมาดเหมือนคนที่กำลังจะตาย เข้าใจไหม ให้เรา ตั้งความรู้สึกว่านี่คือการละหมาดครั้งสุดท้ายของเรา และเชื่อไหมว่าละหมาดครั้งสุดท้ายในความคิด มันจะมีคุชัวกว่าละหมาดตรงอื่น ท่านจะรู้สึกไม่ได้จงถามนักโทษที่ก่อนถูกประหารชีวิต นะครับละหมาดให้เนียดว่านี่ละหมาดครั้งสุดท้ายแต่ถ้าทำยังไม่ได้ ก่อนที่จะเข้าสู่การละหมาดพยายามทำอามันซอและห์อิสติฆฟาร์อ่านกุรอานหรือทำอิบาดัตอะไรก็ตามสังเกตนะครับเวลาเรามาละหมาดมุศลาเงี้ยนะอยู่หอพักหรือละหมาดไม่มีมัสยิดไม่มีมุศลาเราอยู่หอพักเนี่ยนะ เวลามักริบเสร็จ เราไม่มีงาน เราก็นั่ง อ่านกุรอานของเราไป นะซิกเกตบ้างบางอารมณ์ที่อิหม่านขึ้นนะฮะมันก็จะเป็นอย่างนั้น นะครับแล้วก็อยู่อย่างนั้นแหละโทรศัพท์ไม่จับเลยพี่น้องนะนั่งซิกเกตอ่านกุรอานเวลาเข้าอิชาลุกละหมาดเลยมันจะคุชัว และสมาธิจะดีมากกว่าละหมาดมักริบเสร็จแล้วก็ออกไปโม้กับเพื่อนนอกชานะหลังจากนั้นวิ่งเข้ามาละหมาดสมาธิจะไม่เหมือนคนที่นั่งรอละหมาดจริงหรือไม่ แต่แบบเนี้ยเทอมหนึ่งจะมีสักสามครั้ง นะไอ้ประเภทลงไปโม้ก่อนแล้วขึ้นอันเนี้ยประมาณสามร้อยกว่าวันเราจะเป็นอย่างนี้ แต่ก็ยังดีนะครับที่ขึ้นมาละหมาดแต่จะบอกวิธีแบบนั้นนะอิสติฆฟาร์ให้มากๆขอโทษอัลลอฮ์ให้เยอะแล้วใจจะสงบอาจจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องเวลาใจมันไปพยายามดึงกลับนะต่อสู้มันอย่างนี้แหละครับสักวันหนึ่ง คนพยายามเคาะประตูเรียกนะอันนี้ จะบอกเคล็ด เรื่องราวเกิดขึ้นในอุลามะอดีตนะพี่น้อง เขาเป็นแบบเนี้ย อุลามะท่านนี้วันนั้นละหมาดรู้สึกไม่คุชัวเลย ของเขาถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับเวลาละหมาดแล้วไม่คุชัวเนี่ย ปรากฏว่าเครียดมาก ทำไมละหมาดไม่คุชัวแล้วเวลาละหมาดไม่มีสมาธิสังเกตไหมว่า เราจะไม่รู้สึกอร่อยในการละหมาด ละหมาดไม่คุชัวแกเครียดสุดท้ายหาทางออกไม่ได้เดินออกมานอกบ้าน พร้อมกับความคิดตัวเองว่าทำไมฉันละหมาดไม่มีสมาธิวันนี้เดินไปเรื่อยๆมาชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะสอน เดินไปถึงบ้านหลังหนึ่งไปน้อง เห็นลูก ถูกแม่ให้ออกนอกบ้าน และแม่ปิดประตูไม่ให้ลูกเข้า เด็กนะ เด็กเคาะประตูหน้าบ้านไงพี่น้องแม่แม่เปิดประตูผมขอโทษ ผมขอโทษแม่ผมขอโทษขอเข้าบ้านแม่ขอโทษขอโทษ ร้องเคาะประตูบอกขอโทษขอโทษขอโทษสุดท้ายแม่เปิดประตูเด็กเข้าอุลามะคนนี้เห็นทันทีพี่น้อง ที่ฉันเข้าไม่ถึงวันเนี้ยเพราะบาปที่มากมายของฉันนั่นเอง อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ขอโทษอัลลอฮ์และความใกล้ชิดจะเกิด ดูพี่น้องอัลลอฮ์จะสอน แป๊บเดียวเอง อิสติฆฟาร์นะครับพี่น้องและละหมาดเราจะมีสมาธิมากขึ้น